สวัสดีค่ะทันทิตามาแก้วนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมสวนพี่นนท์นะคะ หลังจากที่2 เดือนที่แล้วเรามาเยี่ยมชมนะคะกำลังออกดอกนะคะ ดอกบานอยู่ตอนนี้ก็มีลูกให้ทุกท่านเห็นแล้วนะคะ
ประมาณโลประมาณโลว่า
ก็ประมาณ2 เดือนกว่าๆนะคะ2 เดือนกับอาทิตย์หนึ่งโดยประมาณนะคะ ผลนะคะ ก็ทุเรียนอายุตอนนี้ก็ประมาณ4 ปี
4 ปีครึ่ง
4 ปีครึ่งนะคะค่ะ ส่วนนี้นะคะใช้3เกลอเวิลด์แพลนท์ของเรา 100% นะคะ ก็เป็นเวลาประมาณ1 ปีนะคะพี่
ปีว่าแหละประมาณปี
ปีกว่าๆนะคะค่ะ
2 เดือนปี
มาฟังจากปากของท่านดูนะคะ ว่าประทับใจ3เกลอของเราอย่างไรนะคะ เชิญค่ะ
จ่ายแล้วก็ไม่ผิดหวังโลกอาทิตย์เต็มตี
ค่ะ
ไม่ว่าจ่ายชีด ต่างใบชีดลงโคนกันถึงปุ๋ยก็ได้ยิ่งก็ยิ่งเกษตร
ค่ะ
ก็ไอ้โขต่าง สามเกลือเลย
สามเกลือนะคะ ดูนะคะสามเกลือเวิร์นแพลนนะคะค่ะ
สามเกลือเลย สามเกลือเวอร์เพน
ค่ะค่ะ นี่เต้าแก่เวียงสะนะ
ชีดต่างโล ชีด
ค่ะ
ชีดต่างโลก
ค่ะ
ชีดในต้นชีดใบชีดไรชีดมดต่างดินก็ชีดกัน
ค่ะ โอเคนะคะ ค่ะ
โรคไรก็ไม่มีอะครับ
ค่ะโรคไม่มีนะคะดู
ต้นหนึ่งก็ประมาณนี้50 โล60 โลตอนนี้
ปีแรกนะคะ 5 ถึง
ปี
60 ลูกนะคะ
ใช่แหละ
ปีแรกนะคะ ทุกท่านดูนะคะ ปีแรกนะคะท่านหวาย50 ถึง 60 ลูกนะคะ
ทำไว้เลย
ค่ะลูกสวย สวยมากนะคะ
ปีเล็ก
ปีแรกนะคะ
ทดลองยาเลยก่อนว่าปอเป็นได้
ค่ะอันนี้ขนาดทดลองนะคะแต่ประทับใจมากนะคะ
ทดลอง เลย
50 ถึง 60นะคะ50
นี่ว่านี่
ถึง 60 ลูกนะคะให้ทุกท่านดูทั่วๆนะคะ ค่ะ นะคะ ดูทั่วๆเลยค่ะ ทุเรียนอายุ4 ปีครึ่งนะคะ ค่ะ นะคะ นี่ลุงไก่ก็วันนี้มาเยี่ยมชมสวนด้วยนะคะ ค่ะ ดูทั่วๆนะคะ
โลก็ช่วยมา
ลูกสวยมาก ท่านบอกลูกสวยมากนะคะ ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นอีกนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ ดูทั่วๆเลยค่ะ ดูทั่วๆเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ประมาณกี่ลูกคะต้นนี้
ประมาณนี้ตอนนี้ก็เกือบ60 โลแล้ว
เกือบ60นะคะ ปีแรกนะคะ ทุเรียน4 ปีครึ่ง
58 โลผมนับเลยละ
ค่ะ ทุเรียน3เกลอเวิร์นแพลนท่านบอกว่า58 ลูกนะคะ อีก2 เดือนออกสู่ตลาดนะคะ ใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงเรียนเชิญนะคะ
ก็มารอศึกษาเลย
อีกประมาณ 2 เดือนเพราะตอนนี้ก็อายุทุเรียนประมาณ อายุของผลทุเรียนประมาณ2
สี่
เดือนกับอาทิตย์หนึ่งโดยเฉลี่ยนะคะ
2 เดือนว่า
ค่ะ2 เดือนกว่าๆนะคะ
ตั้งแต่ออดอมาแล้วนะ
ค่ะประมาณ2 เดือนกว่าๆนะคะ ค่ะ
นี่ก็
ค่ะ ดูทั่วๆนะ
ต้องไปเลยตอนนู้นละตอน
ดูทั่วๆนะคะ ดูทั่วๆค่ะ ดูหลายๆต้นนะคะ
ต้นนี้ก็
โอ้โห ให้ทุกท่านดู ลูกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ผลตอนนี้ก็2 เดือนกว่าๆนะคะ ต่อต้นก็50 ถึง 60ลูกนะคะ
ประมาณนั้นแหละ50 60 ปี
50 ถึง 60นะคะ ทุเรียน4 ปี ครึ่ง
4 ปีครึ่ง
4 ปีครึ่งโดยประมาณนะคะ
โน่
เต้าแก่นนท์ค่ะ
ประมาณนั้นแหละพอดีเป๊ะเลยโอ้มือ
ทุเรียนเต้าแก่นนท์นะคะ4 ปีครึ่ง เป๊ะท่านบอกเป๊ะเลยให้ทุกท่านดูทั่วๆนะคะ ค่ะ50 ถึง 60ลูกนะคะ ค่ะ
ข้างบนนัวมัน
ใช่หมดเลย
เดี๋ยวเราไปดูตามทุเรียนตาม
เอ้เดี๋ยว
ใช่หมดเลยนะคะ
ปีเรา
ค่ะ
30 กว่าลูกนะ32 ลูก
32 ลูกนะ
ค่ะ 32 ลูก
32 ลูก
โอ้นาเล็ก ไปด้วย